สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่มีวันอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเอาละครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับเรามาคุยถึงเรื่องราวของฟุตบอลอาเซียนและก็ฟุตบอลไทยกันแบบเต็มๆนะครับวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างเดี๋ยวมาคุยกันเอาก็จะไปเปิดถึงประเด็นของอิชิอิกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้สาวกลัทธิอิชิอิผิดหวังไปตามๆกันนะครับหลังจากที่ได้ทำคลิปเรื่องราวการที่อาจารย์อีโดนปลดจากตำแหน่งกุนซือ บี จี ประทุมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องช็อกนะสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลส่วนใหญ่เพราะเขาคิดว่าควรที่จะทำในระยะยาวอย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าถ้าเรานึกในมุมของผู้บริหารนะก็ลำบากใจกับค่าจ้างของอิชิที่สูงแต่ผลงานไม่ได้ตามเป้าถ้าเรามองในมุมของแฟนคลับอาจารย์อิเราก็จะเชียร์ให้แกแบบทำทีมสร้างทีมต่อไปนะแต่สำหรับผู้บริหารแล้วรอไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งการตกรอบมาแต่ละถ้วยฟางสุดท้ายก็คือการที่สลังงอเหลือสิบคนแล้วไม่สามารถเอาชนะได้ บี จี ก็เลยปลดทันทีนะครับแต่ถามว่าใครกันจะมาเหมาะกับโครงสร้างที่อิชิอิสร้างไว้ตอนนี้ล่าสุดข่าวมาแล้วว่าโค้ชที่จะมาคุม บี จี ก็คือการ return กลับมานะครับในช่วงเวลาอันสั้นก็คือวูโจวิชนะโค้ชคนนี้เคยทำทีมนะครับ บี จี ปทุมในตอนที่เขาเป็นผู้ช่วยนะโค้ชในยุคของโค้ชบอยสุภชัยคมนะแล้วก็เป็นผู้ช่วยหลังจากที่โค้ชบอยออกนะโค้ชคนนี้ก็เข้ามาคุมรักษาการผลงานใช้ได้นะห้านัดชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัดแต่ว่าปลดออกไปเพราะว่า บี จี ก็อยากได้อิชินี่แหละแล้วคุมทีมนัดแรกเจอบุรีรัมย์เลยทันทีแล้วแกเนี่ยเปิดหัวในการคุมทัพคือเจอบุรีรัมย์ตลอดนะฮะตั้งแต่ยุคออสมาเอเมอร์สันแล้วก็แจ็คสันในยุคนี้คือก่อนหน้านี้มีแต้มกับบุรีรัมย์ตลอดหรือนี่คือสิ่งที่ บี จี ต้องการทำนะว่าต้องมีแต้มกับบุรีรัมย์นะก็ต้องเปลี่ยนโค้ชเอาโค้ชคนนี้มาบุรีรัมย์งงเลยอะไรวะเนี่ยคือกำลังต้องการคืนฟอร์มด้วยหลังจากโดนแบงคอกตบคาบ้านแล้วมาปลดโค้ชบอลปลดโค้ชนี่วิ่งกระจายนะฮะ <laughs> แรกๆดีวิ่ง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 หลังๆก็จะ loop เดิมเนี่ยเป็นแบบนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่านักเตะก็มีหัวจิตหัวใจนะใครจะไม่คิดโทษตัวเองจะอยู่เซยสบายใจมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะต้องมีบ้างข้ายังไม่ดีพอข้าห่วยข้าแย่โค้ชคนไหนมาก็อยู่ไม่ได้ถ้าข้าไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงสักวันข้าก็ต้องกระเด็นออกจากทีมนี้อยู่ดีนี่ไม่ใช่มูลนิธิการกุศลที่จะเลี้ยงจะเกลือกันไว้นี่คือธุรกิจนี่คือการแข่งขันเหมือนกับอิชิอินั่นแหละนะครับทำไม่ได้ต่อให้เป็นอาจารย์ที่เคารพหมายปองมานานเป็นระดับปรมาจารย์ของญี่ปุ่นถ้าทำไม่ได้ตามมุ่งมั่นปรารถนาในแง่ของธุรกิจอิชิอิก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีก็มองว่าถ้าอาจารย์จะอยู่ไทยต่อไปแนะนำทีมเล็กจะเหมาะกับการสร้างระยะยาวนะฮะคือไม่ต้องไปมุ่งหวังว่าจะ top ห้า top สามหรือว่าการเป็นแชมป์ใดๆนะจะได้ไม่ต้องกดดันมากเหมือนกับตอนที่คุมสมุทรปราการเพราะตอนนี้ถ้ากับเจลีกเจลีกก็น่าจะพร้อมกันหมดแล้วนะเนี่ยวันนี้ก็มี การแข่งขันก็เปิดไปแล้วรอดูอยู่นัดแรกของจูบิโลอิวาตะปรเมศก็ยังไม่มีรายชื่อเหมือนเดิมฮะต้องดูระยะยาวนะฮะถ้าไม่มีอีกปีนี้ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมนะญี่ปุ่นนะปรเมศนี่ระดับท็อปนะครับของไทยนะฮะระดับที่แบกเมืองทองนะแต่คุณดองแบบนี้ดองยาวแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแต่ผมจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะเพิ่งนัดแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรอเชียร์สุภโชคต่อเอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีรายชื่อแล้วกันแต่สำหรับ บี จี นะลูปนรกมาอีกแล้ว บี จี ก็เคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับนั่นก็คือวิทมาเออก็เคยกลับมาคุม บี จี แล้วก็ออกอีกเห็นไหมเคยตั้งคุมแล้วกลับมาคุมแล้วออกเทกุระโมริเหมือนกันฮะคุมเหมือนจะดีออกไปแล้วก็ดึงกลับมาอีกต้องรอดูว่า <laughs> อาจารย์อีจะกลับมาอีกหรือเปล่ากับ บี จี นะอะไรที่ว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอนกับทีมทีมนี้ไม่รู้ว่าจะไปสุดตรงที่ไหนไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จตอนไหนคือในรูปในรอยได้ตอนไหนต้องดูกันยาวๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กับ บี จี ต่อโค้ชคนใหม่นะก็คือคนเก่าที่เคยเป็นผู้ช่วยนั่นแหละวลาดิเมียร์วูโจวิชกลับมาอีกครั้งแล้วเอาล่ะเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของฟุตบอลอาเซียนเรากันบ้างวันนี้มีอัปเดตนะครับเพราะว่ามีการประกาศออกมาแล้วถึงศึกฟุตบอลสี่เส้านะครับที่ประเทศจีนเรียกว่าจะเป็นการล้างตาที่ดุเดือดแน่นอนนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมสู่เอเชียนเกมซึ่งรายงานจากฟุตบอลอาเซียนนะครับบอกแล้วครับว่าสี่ชาติจะมีใครบ้างไทยนี่ได้รับคำเชิญไปแล้วนะครับแล้วก็เวียดนาม ยู ยี่สิบสาม นะเป็นอีกทีมที่จะได้เข้าร่วมด้วยในการแข่งขันครั้งนี้นอกจากนั้นยังมีอุซเบกิสถานครับที่ได้เข้าร่วมเพราะว่าทุกรุ่นอายุนะมักจะกระชับมิตรกับจีน ยู สิบเก้า สิบเจ็ด สิบหก นะไปเข้าแคมป์ที่จีนเพื่อกระชับมิตรแล้วแล้วก็ได้เจอกับจีนนี่แหละที่เป็นคู่ซ้อมด้วยตลอดนะครับอุซเบย์จึงได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนะครับจะตรงกับที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราลงทำการแข่งขันในศึกเอเชียนคัพนัดตัดสินชะตากับเติร์กเมนิสถานหากถามว่านักเตะที่อยากได้นะฮะของโค้ชวังนะครับก็มีทั้งเอราวันกานิเย่รวมไปถึงจูดเบลในการเตรียมพร้อมเลยเพราะว่าจะเอาชุดนี้แหละไปเล่นเอเชียนเกมที่คาดหวังที่สุดส่วนโควต้าอายุเกินนะฮะโค้ชวังกำลังพิจารณาอยู่ซึ่งโค้ชวังก็มองว่าหากจะเอาผลงานดีที่สุดก็ควรที่จะเอาแข้งซีเนียร์ไปประคองน้องๆซึ่งจะใช้โควต้านี้เช่นกันเป้าหมายอยากทำให้ได้เหมือนโค้ชซิโก้ก็คือรอบสี่ทีมสุดท้ายเหมือนที่อินชอนตอนนี้นะถ้าเอาแบบว่าไม่ติดขัดนะก็คงจะเป็นผู้เล่นที่ไม่คาบเกี่ยวกับทีมชาติชุดใหญ่ผู้เล่นที่ฟอร์มกำลังมาในระดับอายุเกินเนี่ยผมว่าเอาซีโรดไปก็โหดแล้วมั้งนะเออเพิ่งยิงประตูได้ไงเออลุ้นอยู่ซีโรดกลับมาติดทีมชาติอย่างเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเขาเล็งนะเขาเล็งแบบเบอร์ top top ที่จะเปลี่ยนแปลงเกมได้เลยเหมือนกับแบงค์สุพนัทเหมือนกับชนาทิพย์อย่างเงี้ยนะแต่สำหรับแข้งซีเนียร์เนี่ยผมอยากให้เน้นเรื่องของร่างกายไว้ก่อนเอาคนที่ร่างกายฟิตร่างกายพร้อมเบียดปะทะได้ดีให้เข้ากับสไตล์ของเด็กๆนะที่วิ่งสู้ฟัดท่านก็ลองเสนอชื่อมาบ้างว่ามีใครที่น่าสนใจสำหรับการพาไปเอเชียนเกมแต่สำหรับเดือนมีนานี้นะครับจูดเบลอย่าเพิ่งไปขอไว้ก่อนนะชุดใหญ่ขอจูดเบลไว้ก่อนตอนนี้กองหน้าเราเผยพี่ไมค์โดนแบน นะแล้วก็สุภชัยยังไม่ฟิตได้สุพนัทมาแต่ว่าก็ไม่ได้ใช่ยืนหน้าจ๋านะฮะต้องทางออกข้างถ้าเอาจูดเบลมาจะเสียรูปกันในการตัดสินเอเชียนคัพเปล่าๆนะไปซีอานนะแค่เต็มรุ่น ยู ยี่สิบสาม ก็เจ๋งแล้วล่ะผมว่าเป็นการวัดบารมีเวียดนามอีกครั้งหนึ่งที่ซีอานส่วนรูปแบบการเล่นนะรอการยืนยันว่าจะเล่นกันแบบไหนเจอกันหมดหรือเปล่าหรือว่าจะจับสลากแต่ถ้าอยากเจอใครนะผมอยากให้ทีมของเราวัดอีกสักครั้งกับจีนเหยียนเดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวมีชิงแชมป์อาเซียนอะไรเยอะแยะนะขอเจอจีนอีกก่อนเพราะว่าเห็นจีนวันที่เล่นกับเวียดนามคือโหดจัดแล้วเราแบบมีโอกาสในวันเจอจีนอ่ะเราคว่ำจีนไม่ได้วันนี้ขอโอกาสเจออีกรอบในชุดเต็มนะว่าจะสู้ได้ไหมตอนนี้กำลังฟอร์มดีเลยอย่างยศกรบุรพาเงี้ยยิงในลีกธนกฤษก็ได้โอกาสกับบุรีรัมย์วิชั่นก็ออกสตาร์ทกับทีมชุดใหญ่ของแบงคอกไปแล้วอ่ะนี่คืออัปเดตของทีมชาติปิดท้ายกันที่เรื่องราวของสโมสรในยุโรปกันบ้างไม่ค่อยได้พูดถึงก็เป็นดราม่ากันอยู่เยอะนะครับดราม่าจนแบบว่ามีแฟนบอลเนี่ยทำป้ายแบบให้ลาออกไปเลยนะสำหรับผู้บริหารไทยที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือกลุ่ม King Power แล้วตอนนี้ระส่ำหนักนะนอกจากจะเรื่องของผลงานแล้วยังไปโดนลีกอังกฤษเขาสั่งลงโทษตัดหกแต้มเพราะว่าผิดข้อหาละเมิดการเงินนะเป็นการละเมิดกฎกำไรและความยั่งยืนในช่วงสามปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันทำให้เลสเตอร์เนี่ยร่วงลงไปอยู่หนีโซนตกชั้นอย่างแน่นอนนะฮะอันดับยี่สิบซึ่งห่างอันดับยี่สิบสองโซนตกชั้นอยู่ไม่ไกลแล้วแค่ประตูได้เสียเท่านั้นซึ่งเลสเตอร์ก็เตรียมทุกช่องทางกฎหมายเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับสโมสรแม้ว่าคำวินิจฉัยของคณะกรรมการจะลงโทษไปแล้วแต่จะอุทธรณ์แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นในแง่ของการขาดทุนสะสมเกินเกณฑ์ที่กำหนดและรวมไปถึงการใช้เงินเกินข้อจำกัด อี เอฟ แอล ราว ยี่สิบจุดแปด ล้านปอนด์แล้วก็มีข้อหาที่ไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนและส่งรายละเอียดงบประมาณการเงินไม่ตรงตามกำหนดนะฮะมาดูว่าเลสเตอร์จะอุทธรณ์กันไปยังไงถ้าตกชั้นไปอีกขึ้นยากเลยทีนี้ปัจจุบันอยู่อันดับยี่สิบละก็คืออัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนไทยในต่างแดนนะจากฝ่ายผู้บริหารเอาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจารย์